มาอยู่เวรกับคุณแม่ นี่ภักดีช่วยคุณแม่กวาดใบไม้
ก่อน
นี่ค่ะ อันนี้บริเวณที่ทำงานคุณแม่ เป็นอาคารไม้หลังเก่าค่ะ อายุเป็นร้อยปีแล้ว แล้วก็มีต้นจันทร์ ต้นจันทร์ต้นใหญ่มาก อันนี้เป็นลูกของต้นจันทร์
รถตู้มาแล้วอ่ะ
หอมมากเลยค่ะ
รถตู้มาอะไรเนาะ
เห็นไหม มากินข้าวลูก ไป กวาดใบไม้กันปะ
รถตู้กินข้าวที่ไหน
นี่ไงมันมีร้านก๋วยเตี๋ยวตรงนั้นไง ร้านก๋วยเตี๋ยว
น้ำโบอยู่ปะ
ไม่อยู่ครับ
นรกน่ะน่ะไกล
มากวาดใบไม้ต่อดีกว่า นั่นก็เป็นอาคาร เป็นอันนั้นเป็นบ้านพัก เป็นบ้านพักไม้หลังเก่าค่ะ อายุเป็นร้อยปีเหมือนกันค่ะ กำลังซ่อมบำรุงข้างใน วันนี้เป็น ช่างกำลัง ทาสีอยู่ มีมาอยู่เวร วันอาทิตย์ ก็พาภักดีกวาดใบไม้ รอบๆ หากิจกรรมให้ภักดีทำ ไม่งั้นจะดูจออย่างเดียวค่ะเด็ก แล้วภักดีก็ชอบ ชอบช่วยงาน ชอบทำความสะอาด โอ้ ลมพัดหมดเลยเหรอลูก <laughs> ลมพัดปลิวไปหมดเลย <laughs> แล้วจะเสร็จไหมอะลูก เสร็จไหม ลมมันพัดแล้วจะเสร็จไหมวันนี้
เมื่อกี้ไม่เจ็บแก้ม
ทำไมอะ
โดนแล้ว
เหรอ ระวังด้วยครับลูก
ไม่ขอให้
ไม่กวาดให้นะ
กอดแบบนี้เหรอ เดี๋ยวนั่งของลองกอดตัวอย่างแม่ดูก่อน
ตัวอย่างเหรอ ทำไงตัวอย่าง อืม ต้นไม้ใหญ่ ร่มรื่นมากค่ะ นี่ วันหยุด ภักดีก็มาช่วยใช่ไหม
กว่าไม่เป็นอีกรอบอ่ะ
กวาดเป็นอีกรอบ
ไม่เป็นอ่ะ
เหรอ เอากวาดลงมาทำใหม่สิลูก นี่ กวาดไม้ เออ ทำได้อยู่แล้ว ว้าย ลมพัดไปหมดแล้ว ลมแรงมากค่ะวันนี้ โอ้
เดียวลง
เหรอลูก สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ แล้วมาพบกันใหม่นะคะ อย่าลืมกดแชร์ไลค์กดแชร์ให้น้องภักดี channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ